กระท่อมสังกะสี ปู มลิกาเป็น7เซียน รางวัลไปไหนหมด แฟนๆแห่ถามเป็นถึงฮีโร่ทีมชาติเอารางวัลไปทำอะไรหมด กระท่อมปลายนา ปู มลิกาตอบกลับถึงกับอึ้ง ทำไมบ้านไม่ใหญ่เหมือนเพื่อนๆ ปู มลิกากันทองเจอชาวเน็ตถามทำไมบ้านธรรมดาจัง ทั้งที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศ เงินเดือนน้อย เจ้าตัวตอบกลับแบบนี้ นิ่มๆแต่กระแทกใจ ชาวเน็ตปรี๊ดแทน บ้านเราลำบากกว่าเขาอีก ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คนไทยเกาะติดขอบจอ รอส่งแรงใจแรงเชียร์ให้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแบบสุดๆ เพราะฟอร์มกำลังดีในศึกเนชั่นลีก 2022 โดยจบสัปดาห์แรกทีมชาติไทยมี 8 แต้ม ยึดอันดับ 7 ของตารางคะแนน ก่อนลุยกันต่อในสัปดาห์ที่ 2 ณ ประเทศฟิลิปปินส์ ระหว่างวันที่ 14-19 มิถุนายน 65 ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ทีมวอลเลย์บอลหญิงชุดนี้ที่อยู่ในความสนใจของประชาชน แต่อดีตนักตบลูกยางสาวยุค7เซียน อย่างปู มลิกากันทองก็มีคนค้นหาประวัติและชีวิตความเป็นอยู่ปัจจุบันของเธอด้วย ซึ่งจะเห็นได้จากภาพถ่ายใน Instagram และ TikTok ที่ปูมักจะลงเกี่ยวกับวิถีชีวิตประจำวันในบ้านสวนแบบสบายๆในจังหวัดอ่างทอง กระทั่งล่าสุด 7 มิถุนายน 65 มีชาวเน็ตรายหนึ่งตั้งคำถามถึงปูใน TikTok ว่า ทำไมบ้านพี่ปูธรรมดาจัง ขอโทษนะคะ ทั้งๆที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศเยอะ เงินเดือนน้อยหรอ ไม่ได้จะว่าจน แต่มันควรใช้ชีวิตแบบสบายค่ะ ปู มลิกามีการโพสต์คลิปตอบกลับว่า บ้านหลังนี้เป็นบ้านของแม่ยายหรือคุณยาย เป็นบ้านที่ปูอยู่มาตั้งแต่เกิด ทุกคนสบายใจที่จะอยู่แบบนี้ ความสบายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน พอเป็นบ้านที่อยู่มาตั้งแต่เดิม ทุกคนในครอบครัวก็อยากอยู่บ้านหลังนี้ ไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะ อยู่แล้วมีความสุขก็พอ นอกจากนี้ปูยังเขียนแคปชั่นไว้ที่คลิปด้วยว่า เพราะทุกส่วนของบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความรักและความทรงจำที่ดีค่ะ ขณะที่เพื่อนนักตบลูกยางสาวอย่างกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ตอบกับชาวเน็ตคนดังกล่าวว่า เอ้า บ้านเราลำบากกว่าเขาอีก ไม่รู้จักเศรษฐีอ่างทองซะแล้ว ส่วนรัศมีแขบอกว่าหยุมหัวค่ะ